ขยี้ตาแรง ดาเอ็นโดรฟิน อวดชุดรับวิตามินสุดแซ่บ ถือว่าเป็นช่วงที่บรรดาศิลปินดารา แห่ไปเที่ยวพักผ่อนกันยาวๆ หลังสถานการณ์โควิด-19 เริ่มคลี่คลาย โดยสถานที่ที่ถูกเลือกมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นชายทะเล หนึ่งในนั้นคือนักร้องสาวเสียงดี ดาเอ็นโดรฟิน ซึ่งเดลิเวอรี่ความแซ่บมาส่งท้ายวันศุกร์สุดสัปดาห์ให้กับแฟนๆด้วย โดยนักร้องสาวได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดวันพีซสีเขียวมะนาวสดใส เผยผิวสีแทนและบั้นท้ายกลมกลึง เดินชิลท้าแสงแดด พร้อมระบุแคปชั่น Good morning ออกมารับวิตามินแต่เช้าเลย เรียกว่าเป็นชุดรับวิตามินที่แซ่บจี๊ดถึงอกถึงใจจริงๆ มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่ อาทิ แม่เดือดครับเดือด สีผิวสวยมาก แน่นปังมาก แซ่บมากครับ วิตามินซีดีต่อใจ ต้องถือว่าลุคนี้แซ่บท้าแดดจริงๆเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ